ลาบนะครับซอยข่าแก่ใส่สักหน่อย
ไอ้นี่มากวนใจแนวนั้นเด้อ
อืมเพราะว่ามันใส่
เขาลืมไปหมดอ่ะ
อ๋อ
กระมังนะเพราะว่าอันนี้มันไม่ใส่สี่เหลี่ยมเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่า
มันจะกีบจะเก็บเหมือนเขานะ
มือมือ
อ่า
เอ้าดูดูดีดีเดี๋ยว
มือ มืออาจจะสั่นๆน้อยครับเนี่ยบ่เป็นหยังครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อืม
เดี๋ยวไอ้ยันยันเธอเธอเธอ
เดี๋ยวก่อน
เด้อ
อืม
เดี๋ยว เดี๋ยวเปิดจะได้ด่าเดี๋ยวก่อน
อืม
ยอด ลำขนาดเจ้า
เอออีกอะ
ไอ้น้อง
พักพัก สวัสดีครับวันนี้ชีวิตคนบ้านนอกนะครับนี่เรียนเชิญกุ๊กประจำทีมงานมาหาอ่าที่ห้องนะครับวันนี้ฮอตเนี้ยนะครับกินลาบปลานิลนะครับเนื้อนี่ลาบ สดๆเลยนะครับอ่าพอดีได้ปลากดมาแต่คืนนะครับ มันตัว พอใหญ่แต่ได้นะครับถ้าได้สักสองตัวนี่จะหลับหม้ออยู่ นะครับจะได้ได้ผมว่าเขาไม่ได้นอนนะครับถ้าได้นอนมันกินยำดึก นี่จะตัวประมาณสามสี่ขีด อ่ะก่อนจัดการเลยนี่ลาบมีนะครับ อันนี้เนี่ย เปิ่งตลาด ไปก่อน <laughs> นะครับ นี่ครับเลาะเก็ดออกเราจะเลาะเอาเนื้อ ส่วนเครื่องมีก็มีหอมแดงนะครับหอมขาว ขิงนะครับจะไข่ห้องบะใส่ เพราะว่าถ้าจะไข่แล้วมันแข็งนะครับช่วงนี้
หน้าแรง
อ่าเวลาเกี่ยวมันมันมันจะเสียรสชาติเวลากินหลับ ครับโอเคครับนี่ก่อน ชำแหละจิ้นออกก่อนนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะไปคนซอย หอมแดงท่านะครับ นี่นะครับ เจออุ๋ยช่วงนี้งานยุ่งนะครับ ช่วยตาเสิร์ชขับรถซาเล้ง หาเสียง <laughs> หาเสียงเปิด <laughs> หารายได้พิเศษ อ่า ส่วนโค้งนี้นะครับเราจะเอาต้มครับ ต้มพร้อมกับ ปลากด เพื่อปลากดเก็บไว้ก่อนก่อน
อืม
ปลากดเก็บไว้ก่อนก่อน
อืม
เนาะ กดใส่ตู้เย็นก่อนเนาะ ขังไว้ก็เป็นอย่างเนี้ยมันตายเหรออดขนาด หนังนี่เขาเอาหลาบตัวเนาะมันจะเหนียวนะครับ นี่ มีหอมขาวหอมกำนะครับ ยุงลายนักด้วยหลังบ้าน รุดยากับยาแล้ว ส่วนหอมขาวนะครับเดี๋ยวกระเทียมแล้วโขกเอานะครับนี่มันแตกนี่เลยนะครับ นี่หอมแดงกับซอยแล้ว นี่ขิงนะครับ ดับขาว เดี๋ยวสูตรเดิมเหมือนเดิมนะครับเขาจะเอา อ่าแช่น้ำมันไว้นะครับเพื่อทอดทีเดียวมันจะได้สุกพร้อมกันนะครับ ครับลงไปแล้วนี่แช่น้ำมันหมูก่อนนะครับอืม ถุงเลยเนาะ จะมันอ่ะน้ำมันมันเหลือน้ำมันเหลือก็เดี๋ยวก็ใจประโยชน์ไว้ดังไฟ นี่นะครับแช่ไว้ประมาณสิบนาที อ่าเดี๋ยวเราก็จะอัน ทอดพร้อมกันนะครับมันจะได้สุกพร้อมกันเลยโอเค ปลานิลสดนี่นะครับเนื้อมันใส นะครับ จะได้ได้ได้ปลากดหลายตัวนี่นะเนาะขยากขนาดนะครับ พอเขาได้นอนสักกำนะครับมันกินดึกนะครับปลาดุกปลากดก็ได้อืม ตัวที่เราได้มันกินเจ้าน้อย แต่ปลาไส้ใหญ่เดี๋ยวสักวันจะไปนอนสักวันนะครับ หลับนะครับซอยขาแกใส่สักหน่อย แกต้องอืดต้องฟื้อ <laughs> เนี่ยนะก้า นั่นเนาะ <laughs> ถ่ายแต่ ครับ ส่วนนี้ธรรมดานี่เราต้องต้มรอเลยนะครับแต่แก๊สมันมีอันเดียวเดียว ไม่ได้ดี ทอด ต้มก่อนบ่
อืม
เนาะ ต้มมันสุกง่ายเนาะ
ต้มแล้วเอาน้ำมา
ปรุงลาบเนาะ
อืม
โอเคครับอืม ต้มกับใส่ข่าจะไคร้ให้น้อยนะครับอืม นี่นะครับใส่ข่าสักสองสามแว่นนะครับ โอเคแล้วก่อน เออนะครับ มาต่อไปนะครับ ปลาลงต้ม ซุปนี่ต้มนี่นะครับใส่ข่ากับตะไคร้ไปก่อนนะครับอย่างอื่นมันต้องปรุงด้วยนะครับ ละไว้ต้มไว้ให้ เนื้อมันขาวๆสักคำเดี๋ยวเราจะตักน้ำซุปออกมาสักถ้วยนะครับ เพื่อเขาจะเอามาปรุงลาบนะครับ ต้มไปก่อนนะครับ โอ้ซุปแล้วครับเมื่อนี้ขาวแล้วนะครับตักไว้สักถ้วย เพื่อปรุงลาบรอให้น้ำต้มมันเย็นมันต้มมันเย็นก่อนนะครับ นี่ก็เป็นสูตรนะครับบางทีก็มาใส่น้ำ ทางเพศใส่ นะครับ อืมครับนี่มัดไว้แล้วครับประมาณสิบนาที ลงไปเลยนะครับ เดี๋ยวนี้ซุปพร้อมกัน โอ้มีมาแล้วนะครับอืม เด็ดน้ำมันกำ
อืมจะดีเลย
ครับใจเย็น ต้มนี่ก็จะต้มใหม่นะครับเดี๋ยวเพราะมันไม่ได้ปรุงเกลือ ครับเดี๋ยวใส่เกลือพวก เอ่อ รสดีรสดีผงอย่างผงไปนะครับอืม เคียงใบมะกรูด ทอดกรอบ นะครับ อืม ไปแล้วก่อนนะ เอาพอดีพอดีนะครับทำไมมันจะขมเลย <laughs> ครับส่วนผสมของน้ำพริกลาบนะครับกะปิเขาจะไว้ไปแอนไฟปิ้งไฟนะครับอ่าห่อใบตองให้มันจะได้หอม มันก็ใจพริกลาบนะครับ ใส่อะไรไปละเหมือนกันนะหลับมีพอเขารู้หมู เครื่องมีเครื่องทอดนะครับนี่ นะครับ เตรียมพร้อมละ สุดยอด
เสียงไอ้ยันไงแต่เขาก็หู้ไง
นี่ นี่มีสาวนั่งตัว
อ่ะหมวกหมวกสีเขียวนี่ใครเนี่ย
อุ้ย
อุ้ยดิก้า
อุ้ยป้าสาวมาด้วยกะ ไอ้เนี่ยนางเนี่ยเสื้อสีชมพูเนี่ย
เฮ้ นะ อุ้ยอุ้ยภาษามาเรียว
เน็ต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  อะไรอะไรอะไรจะธรรมดาเนอะ
ที่ออกทีวีนะดิโย โยได้ออกทีวีนะดิ
ออกแล้วบ๊ายบายเลยเออ
ไม่เชื่อจริงๆจริงๆยิงให้กล้องเลยหันหันกล้องหน่อยดิ
ยิ้มให้กล้องหน่อย โยโกะยิ้มให้กล้องหน่อย
อันนี้ออกทีวีแล้วดิ
เพอเจอ
เอ้า
จริงๆ
มาเจอว่าอุ้ย
อ่ะพวกนี้คอยดู
มาเจอว่าได้ออกทีวีว่ะ
อ่ะ
ออกก้าให้ยันไทยเอาดิ
ก่อนจะปรุงต้มก่อนนะครับอืม
เออออกทั่วโลก
ยังกับตัดลิขสิทธิ์
รู้สึกว่า อย่างอีจะมีกระชุ่มกระชวยเนาะวิบวับวิบวับก่อนยิ้ม
สมหูจัก นี่มาแบบ
เออนี่แนะนำตัวหน่อยครับ
เอ
น้อง
อ
แล้วนี่จะเป็นดาราคนใหม่ละ
โยโกะ
โยโกทาคาโนะ
โยโกะ อ
เออื
มโยโกะนะครับ อ่านะฮะกูเป้กะ
เออ
ครับเราจะปรุงพริก ลาบแล้วนะครับใส่
จากอะไรนะเดี๋ยวจากอะไรนะ
อ๋อจากเสียง
จากอะไรโอซาก้าเออจากโอซาก้าอ่ะอายันจากโอซาก้าว่ะ
หอมขาว นะครับ กะ
เออเป็นว่ากำลังลุกโอซาก้าว่ะติดโควิดว่ะช่วง
แฟน
แต่
นี้ช่วง
แฟนแฟนอุ๋ยอ่ะ
แต่เดิมแต่เดิมแต่เดิมไม่
แต่หน่วย
แฟนอุ๋ยแฟนอุ๋ย
แต่เดิมอยู่อ่าสึนามิ
อ่าโอโอซาก้ามา
อ๋อเดี๋ยวอยู่สึนามิ
แต่เดิมอยู่สึนามิ
ลุกโอซาก้ามา
อ๋อ ปา
ต่อไป
ตอนนี้ย้ายมาละ
ตะกอน เฮ้ยไปกัน
ย้ายมาละ
ต่อไปจะไปลงคลิปตัวให้อายันระหว่างต่อไป
ย้ายมาละ มามัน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 สนุกสนาน
เอ
น้องเขาเป็นคนอารมณ์ดีเนอะบอกให้ก่อน
อดาราคนต่อไปล่ะ
เออ
กับพริกลาบ
อืม
กะปิ
อีสาอุยไงเด้อ
ใช่อุ๋ยเนาะ
ดาราคนต่อไปล่ะ
เออ
จะจะจะเป็นดาราคลิปต่อไปละ
ใจไปซื้อของฝั่งมาขนาด <laughs> ได้ของคมข้อมูอุ๋ยอ่ะ
โอ้ยอยู่ไหนเข้าใจ
อืม
อืม
ไหมวะนะ
อืม
หมาภาพเลย
เดี๋ยว
อ่า
เดี๋ยวต้องไปคั่วเหมือนกันนะครับอืม
อืม
คั่วน้ำมันสักน้อยนะเวลาหลับ
อืม
น้องโกต้องชิมนะวันเนี้ย
อ่าโยโกะสองนิ้วสองนิ้วชูกัน
อ่า
เรื่องจริงนะไม่ใช่พูดเล่นนะนี่มันสมับ
<laughs> อันนี้ขนาดผมได้ทาแป้งขนาดนี้นะ
สับหูเรื่องเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวจะย่ำ
เดี๋ยวแต่หน้าแต่หน้า เออเดี๋ยวแต่หน้า
อากอสต่อไปจะย่ำเนาะ
อืม
แปะอีกเหรอชวนอายันแปะอีกเหรอ
เออ นะครับมาเดี๋ยวจะได้ นะครับคั่ว
อืด
น้ำมันนิดหน่อยนะครับอืม
เรียบร้อย
อืม น้ำมันเก่านี่นะครับเขาจะบะใจละ
ตายจัดจ้างนะหมูนี่นะ
ก๊อกแล้วเว้ย
นะครับ เขาจะเก็บไว้ เพื่อเอาไปดังไฟนะครับ
เติมได้นะ ก๊อกก็มาก๊อกยาวไว้อัน มันจะสนับหน่อย
มันเป็นกล้วย
มันมาก๊อกอันใส่ฟันใส่ฟัน
โอเค อืม
พอมันเย็นแล้วกันนะมาใส่หั่น
กล้วยมันเฮามันเฮาห้องซีรีส์นะครับ <laughs> เมียงเมียงซีรีส์
อุ้ยอุ้ยสูงตาไหนอุ้ย
อ่าครับใช้ไฟอ่อนๆหน่อยนะครับอืม
ตาไหนร้อยแปดสิบหรอ เอาไปกระสูงเลยเนาะ เจ้าหายเจ้าป่อเจ้าหาย
สูงมาได้สูงมาได้สูงไม่สูง
สูงมาได้
<laughs> ดีว่าบ่หวังเงา
เอาอยู่เอาอยู่เอาไปอันงงไปงงหน้าไปแพ็คร้อยแปดสิบ สูงสุดท้องปีเชิดปีเชิดไปไหน
ครับน้ำมันนิดหน่อยนะครับ
ปีเชิดถึง ถึงไปวัด
เออเอาน้ำใส่หน่อยบ่
เออ
ก็เราร้อยแปดสิบกว่า
น้ำซุปอะน้ำน้ำต้มเหรอ
อุ้ยเอาน้ำต้มแล้วอุ้ย
น้ำต้มในถ้วยอะอุ้ย
น้ำต้มไม่ถ้วยน่ะ
ไม่ มันยากหนูเวลาทำกับข้าวอ่ะ
อืม ซุปลงครับ
สวยอ่ะ
นั่นแหละคั่วหมองมันหอมแต่อันนั้นนะครับ
โอ้ย อ่าแต่ถ้าถ้าถ้าคนเราชอบทำมันก็มันก็เป็นการสนุก
โอเคปิดแก๊สแล้วครับ ตอนนี้เขาก็รอให้มันเย็นก่อนนะครับเนอนะครับ
มันเป็นความสุขไปแย่ เข้าใจไหม
ครับ
ใช่ ถ้ามีคนทำแล้วมีคนกินมันก็มีความสุข
โอ้
พูดไหนสัน
มา
เดี๋ยว
เยอะเหมือนเยอะเหมือน
ไอ้ก้อนอย่าก้น
อ่ะเรื่อง
ยกโคกอ่ะ
แล้วนะอืม
จริงๆ โยโกมจีฮู้
ธรรมดานี่นะคนนี้ต้นตำรับนี่หลาบเมืองเมืองหลาบจีนป่าจีนเตอด้วยนะ
ไอสารร้องเหรอ
โอ้
อ่านะ
เอาเอาขอเลยเนาะ
ไอ้ไทยทอดให้แล้วลูก
เออหลายดอกทุละเออ
เออ เรื่องของแต่นั้นนักเออ
เออ
อืมอ่า
สันนะ
เออดาราหน้าไม่ดาราหน้าไม่
นี่ก็เป็นบรรยากาศ
ทอด
ชื่อยัง
เออ
ทอดด้วยจ้า
โยโกะทาคาโดะ
รายการตัวแรกกี้
ละโยโกะทาคาโดะ
ยโกะ เออ
เออ
เรียกว่าปุ๊เรียกว่าปุ๊เป้
เออ
มันจะพูดเพ่
กะ
ว่าเถอะ
เออมาเอาดัก
ยอดไล่จะสูงขึ้นเด้อ
อืม เออ
เออแน่นอนกะ
ดักดักกำเนิดก่อนจะใจสมาธิ
อืมเป็นอย่างนั้นเอาเถอะ
เออ ป่าเถอะพี่ เออก้อนชิ้นแล้วอะ
หมดเหี้ย
ครับแล้วก้นกับนี่เลย
เออเดี๋ยวจะพาก
อืม
อันนั้นอันนั้นหลอกแหลกกันหน่อยกะก่อน
ใจ พดโลกวะน่ะพดหมดอ่ะ
แน่นอนกันแน่นอนกัน
เอออันกะเออ
พดดาวอังคารมันอ่ะ
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวอุ่ยจะล่างยาก
เดี๋ยวจะล่างเนี่ย
โมหวีมันต้องไปอ่านมาด้านล่างนั่นน่ะ
อืม
อืม
อุ่ยล่างมดมดเวลาล่างถ้วยล่างจ้อนอืม
อืม
ฮะเว้ยออกทีวีก่อนเสื้อสีชมพูออกทีวีก่อน
อืม เอ่อลาบป่านี่มันจะออกมันๆน้อยนะครับอืม
ออกออกชัวร์เหรอ มันจำหูนี่มันหูมันไปลุกไหนมาหูเดี๋ยว
มันรับกับคนป่วยเอง
คือ
มือมือ
คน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 ชัวร์
ต่อได้ก็ใส่ใส่ปริมาณต่อได้ครับก็
อ่
อืม
ฮะ
ปริมาณต่อได้ก็ครับ
า
ก้าวมือตวงเลย
อ่ากากามือตัว
เออธรรมดาเอามือตวงเนาะ
ปริมาณ
อืม
ปริมาณมือตวงเอา
เออ
ร้อยสามสิบกรัมโอ้
เออ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาได้ได้เพราะเอาเพราะอัน
หลุดหลุด
มักขนาดมัก
จะได้
หลุดจะกินเกมแล้วนะเดี๋ยวนี้นะ
เกลืออัน
โอ้
อืม
โลกไตนะ
ไป
เออ
ใจไปตัวให้เขามันไง
จิ้มด้วย
อย่าอย่าตื่นเต้นอย่าตื่นเต้น
เออสาวมาเชียร์เลยตื่นเต้นเลยเนาะ
อย่าตื่นเต้น
ได้ได้
สาวเชียร์บอกพูดเนี่ยสาวเชียร์บอกพูดบอกออกทีวีเนี่ย
อืมผงนัวผงว้า เอี่ย
เขินเขิน
อืม
ไอ้ไอ้สาวนี้มันจะเขินมันจะหู้
อืม
เรื่องเรื่องมันหู้
ครับ
เดี๋ยววันหน้ามันจะหู้เอง
อืม
นี่เขาหลับมีเนาะ
ครับไอ
ครับ
อืม เอาอุ่นเตรียมหรือยังครับ เอฟ ซี ครับ <laughs> ข้าวเหนียวข้าวนอน อืม รับรองแดงเป็นลึงแน่พริกหนึ่งกระปุก
ว่าอุ้ยอุ้ยร้อยแปดสิบไหมร้อยแปดสิบสามเหรอ
อืม
ป้าสูงไม่สูง
นี่นะครับเวลาก้นแบบนี้ก้นกำหนักก้นกำน้อยกำน้อยไปเพราะ
สูงระดับได้
สูงประมาณเป็นสิบเซนมันหน่ะอุ้ย
ว่าอืม มันจะมาเข้ากันดีนะครับ
เออดูมงมันชนะขนาดเนาะเวลามองยอดมองยอดนี่เนาะ
อืม
อุ้ยก็
ไอ้นี่มากลัวมันใจแนวนั่นเด้อ
อืมเพราะว่ามันต้องใส่
เขาลืมไปหมดอ่ะ
อ๋อ
กระมังนะเพราะว่าอันนี้มันใส่สี่เหลี่ยมมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนบ่
มันเป็นอย่างไม่ได้ไปละได้โยมเอาละ
มันเป็นยังไง
อืมอืมไปละไปละ
อืม ใส่ไปละ
เมื่อวาน ลืมไปอืม
เราต้องหาเหลี่ยม
อืม
มีความสามารถ
ห้าเหลี่ยมอ๋อปั่นเล่นสนุกนี่เนาะ
มีความสามารถ
เอานะครับโกนไปเรื่อยๆก่อนนะครับอืมเข้ากันดีๆอืม
ความสามารถพิเศษ
คือดีต้องเอาใส่ถุงมือแล้วก็ยำเอาเนาะ
อาจจะจริงก็ได้ครับคุณนาย
อ่ะใช่ไหม
เออถ้าว่าใส่ถุงมือนะ
อืม
ใช่แบบ
โอ้
พยายามพยายามเนาะ
อืม
แม่น
อืม
คั้นคั้น
เอ
อันนี้ยอดซับสไครต์อย่างมาแล้วนี่ ตัวตัวเก้า
<laughs> ฝากเลยนะครับน้องสาวนะครับอืม
น้องสาว
จะเป็นดาราคนใหม่ของช่องชีวิต
ชื่ออะไรนะรายงานตัวด้วย ปูเป้
โยโกะ
คนนอก
หรืออะไรนะ
โยโกะโยโกะ
เออ
โยโกะอ๋อ
โยโกะทาคาโนะ
เออ
เรื่องปูเป้
จะเป็นนั่น
เอ่อ
มาเป็นพักๆเนาะ
มาติดโควิดโอ้ช่วง
สองสองวันมาเตือ
เออมาติดโควิดช่วงนี้ปีปีปีนี้มันได้
มาออกคลิป
มาจากไหนครับเนี่ย
โอซาก้าโอซาก้า
ฮะ
มาจากไหนครับ
เดินมาจากเอ่อสึนามิ <laughs> ช่วงนี้มาติดเอ่อโควิด
โอ้ ติดเออ
ตลกตลก
เออก็ได้อยู่ก็ได้อยู่เออก็ก็สวยอยู่ก็ออกงามออกงามออกงามอยู่
เออนะฮักนะฮักนะฮักเออครับม่วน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  อื ม
เออ
ครับ
พรุ่งนี้อาจจะเห็นตัวตนปะนี้
นึก อืม
เออแกมจะพูดเถอะแกจะพูดเถอะว่าแกได้ออกทีวี
เออ นึกว่าถามมาเมื่อไหร่
ไอ้สารแกจะพูดเลยดิ
เพิ่งมาแพรวเอง
มันตื้อมาเจ็บยาว่าอย่างสักอย่างอ่ะไอ้สารไอ้สาร
ครับแล้ว
มันตื้อมาใจอย่างสักอย่าง เดี๋ยวพูดนี่มันจะพูดตัวตนเอง เดี๋ยวพูดก็จะพูดเอง
ปวดไข้อ้าวเอาก่อนก้นไปเรื่อยๆก่อน
อ่ะก่อนก่อนไปก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวพักมือกันพักมือกัน
เออ
ขอนักมวย
ห้องต้องใส่ข้าวคั่วแหละ
บ่บ่ใส่แล้วครับไอ้ตัวนี้เนาะเพราะว่านี่โกมันมันเหนียวนะน้ำ
อืมใครก็พูดกัน
นี่มันใส่ข้าวคั่วกันอันยัน
เติมนิดนึงหน่อยมั้ย เออมันใส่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 อืม
บ่ใส่มันก่อน
บอกเองกินนะ
มันแล้วแต่สูตรเนาะ
บอกกินนะ
บางคนก็ชอบใส่นะแต่นี่ผมใส่นะครับ
อืม โอ้ตามรูป
โอ้เหนียวเหนียวเหนียว
เพชรตามรูป
เออก่อน
ไอเออใจ
เดี๋ยวคือเอาปรุงกับห้านกินกับห้านเลย
เผื่อเป็นไทยติดเนาะ ยุ่งเห็นมั้ยเออ
มันต้องตักใส่จานเนอะ
ถ้าทำอย่างนี้
เออถ้าไทยติดยุ่งเห็น
ไอ้เนาะ ท่าเนาะ
มีหอยอ้างได้อยู่
อืม
เหนียวพุกเลยเนาะ
อ่าถ้าโยโก้จะกินนั้นแบบคั่วก็เดี๋ยวไอ้ก้อนจะย่างคือ
คั่วค่ะ
คั่วเนาะ
อ๋อ
อ๋อลาบปลากินได้แต่คั่วก่อน
คั่วค่ะ
โอเคก่อน
อ้าวดาราเริ่มเริ่มจะดังละ
จัดไป จัดไปนี่นะครับ เริ่มเหนียวแล้วครับนี่นะครับอืม ต้องให้สันเป็นคนจิ้มเนะเพราะว่าเออต้นตำรับคุณ
ยิ่งคนยิ่ง
เออ
ยิงคนยิงคืน
โอ
นี่คนนี้คือป้วดแขน
ย มีคนที่คือ
ปวดแขนหมดเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นแล้วเตือนไอ้อืม
เดี๋ยวก่อนมันโกนมาแล้วเจ้าแล้วเจ้าก็จิ้มเจ้าจะได้
เดี๋ยวก็เต็มห้ากะ
เดี๋ยว
หมายคนอ่ะ
หมายคน
หมายคนนะ
เออ
คนมัน
เลยเลยอุ้ยมันสึกจะสดชื่นเลยวันนี้
เอ
วันนี้หนิม
แล้วเตือไอ้
อกำลังใจดีกำลังใจดี
นี่ก่อน
เออมา
อยู่ดิ
เอส บี เอสจี
เออ
วันนี้นะ
แต่กี้มันชอบกินไงเออมัน
เออ วีวีวี
นิ้วล็อกล่ะ
นั่นอ่ะมัน
สาววีสาว
ล็อกนิ้วล็อกนิ้วล็อก
นิ้วล็อก
เออนี่มันล็อก
ล็อก
อ่
อันนี้เรากำลังฮิต
อืม
า
เนี่ยนิ้วล็อกเนี่ย
เออ
ครับสองลงมาแล้วครับนี่ของจริงกำลังหันมาจากอันเหรอ
โอ้ขอปรมาจารย์ เออในการก้นหลับ
อ่า
อันนี้มือสองอยู่นะ มือหนึ่ง มือหนึ่งมาวันนี้
นิ้วล็อกแล้ว
มือก้นหลับนะปัตตปัตตปัตตปัตนึกอันนี้ก็ ไอ้กะละมังนี่พัดวนวนเลยเหรอไอ้เนกโกเนก
นั่นเลยกะ
เออ
โอ้นั่นต้องยอมรับแกเนอะ
อืม
โอ้น่ะแค่นั้นใน
เออ
มันมี
เออจม
อืม
เนี่ยกินชอบกินเกมขอจม ดอกโอ
ไอ้กับมือสุดสุดยอดเหมือนกันนะ
โอ้เหนียวเหมาะ
ปานนี้นี่ตัวกิโลก่อน
โลให้โลไป
โลไปเนาะ อืม
จบไปทอนนะสิบเอ็ดบาท
ตัวว่าจะแม่ว่าเอาปากกดไหม
แม่นไง
กิโลแปดสิบ เออ
ปกติเป็นเขากิโลละหกขีดเองนะ
ไหน
<laughs> กิโลขีด
กิโลหก
กิโลหกขีดคืออย่าง
โลโลขีด
เดี๋ยวเดี๋ยวเธอปล่อยมุกแล้วคืออย่าง
แกเลยไปมุกเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่คืออะไร
โลโลสิบขีดหรือเปล่าหรือว่าโลหกขีด
โลสิบขีดไม่ใช่เหรอ
ขีด
โลสองขีดอ่ะ
เอ่อ
<laughs> ไม่หกขีดอ่ะ
อ๋อญี่ญี่ปุ่นว่ากิโลขีดเออเออ
เอาละ
คือสีสันคือสีสันอยู่เออมันก็งงไปนิดนึง
เออว่าเป็นไง สนุกสนานกันไป
น่าจะ
ตื่นเต้นตื่นเต้นมาออกกล้องไหม
น่าจะเข้าแล้วเดี๋ยวอันคือหัวหน้าทีมลอง
อ่ะ
จิ้มพอ
หมายค้นหมายค้นตั้งของเขาเนาะ
อ่ะ ไอ้
จิ้มพอ
ยกว่าว่าจะจิ้มบ่
โอ้กิมจิก็ได้
บอบอบอ
เฮ้ย
กินแล้วนี่
ตักตัก
เดี๋ยวเดี๋ยวคั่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 วให้ยกโก้กิน
คั่วก็ได้แล้วครับอืม
จิ้ม
เอ๊ะจิ้มเลยได้ก่อน
อืม
บอ
ไหวไหม เออเออเออ
ลองปิดปิดเฟซกันอืมอ่ะ
ปิดไฟก่อน
เออ
คนมากินดิบ เอออยู่ญี่ปุ่นมากินดิบคือคืออย่าง
เอาป่าดิบบ่กินมั้ย
เออป่าเดฟเขายังกิน
พริกได้ละ ข้างเกือบน้อย
เออเกลือแฮมน้อ
เกือบน้อยน้อยน้อย
ชูรสแล้วชูรส
ยครับ
เออเพิ่มได้
อ่า
พอละ
ตลอด
นะ โอ้ผงนัวนี่ตั้งพูดหมดมากเนาะ
อืม
มาโอมาโอนามิ
อ่า
อูมามิอูมามิ
โอ้มันมีอีก
ไม่
เออ
มา
โยโยลองกินดูไม่
เออ เออ
ไม่ไม่ลองเลยเหรอ
อยู่พม่า
ลองลองชิมดู
เอาน้ำแต้วหน่อย
แต่หน่อย
เออเกลือนี่จริงใส่ตั้งหนกนะครับแล้วน้ำ
ไอ้นะไอ้
อืมหม้อนะ
ซุปเขาเนี่ยตักไว้
เห็น
ฮะ
อยู่ไอ้พม่าไปซื้อผงชูรสเป็นกินหูเหลืองนะ
นะครับ เพื่อมันจะได้ละลายนะครับมันจะได้เข้ากัน
อายิโนโมโตะ
ก็
อืม
จิ้ม
แล้วครับ
เหลืองนะ
อืม
เกินมาสักข้างก็จิ้มไปเลยลาลาบดิบจิ้มดิบ
อืม
อืม
ให้สั่นเช็คก่อน
บัดเจือ
เออนี่ของจริงได้แล้วก่อนเกมได้แล้วก่อน
แต่
ได้ก่อน
อืมเค็มได้ละ
ได้แล้วเนาะ
เอ่อ โยโย่ลองกินดู
เค็มได้แล้วเพราะว่าไปไปชิมตรงเกลือ
ได้ยังไงอันนั้นเนี่ยได้ก้นเนี่ย
เอาไปชิมตรงเกลือ
อาจารย์ก้า
ฮะ
เยี่ยมได้ก้นนั่นรอบเนี่ย
โอ้เหลี่ยมเหลี่ยมให้มาได้กดอ่ะนี่
เนี่ย
อ๋อ
โอ
เกลือ้ล้วนๆ
สงสัยว่าเกมแน่หมดเกมเนาะ
เก็บ
ดี
รสชาติ
ว่าเกม
ไปบอกว่า
กำลังดี
มาขนาด
เค็ม
เออ
ยังมาเกมจ้ะ
ลองชิมดูโยจริงๆ
ยังยังยังเรายังยังโอเคอืม
โอ
อยาก้ให้ชิมดู
อืม ก่อนเดี๋ยวตักไว้สักถ้วยหน่อยคั่วคั่วก่อน
อืมอืมอ่า
มีเขาฝั่งใส่เตือ
หูละหูละ
เออเออแม่น
จริงอร่อยนะลาบ
เพราะว่า ถ้า ถ้าเอาคั่วนะครับพอใส่อันนี้ไปเนี่ย
ปลาตัวนี้หกขีดเห็นได้ครับมัน
เวลากินมันจะยม
กิโลหกขีดอะ
กิโลหกขีด
อ๋อ
อืม
อืม
โลเกินแต่
โอ้สุดยอดอืม ได้ละเอาขอขอถ้วยถ้วยถ้วยแบ่งหน่อยเดี๋ยวไอ้ก้อนจะคั่ว
เอ่อ อ่ะคั่ว
นี่เหรอ
ครับเออ
คั่วโยโกะโยโกะ
อืม
อ่าดาราไหมดาราไหม
เออ
ดาราไหมซ้ำจะกินซุกแฮม
เอาละนะครับเออ
กินย่อยกินย้ำ
มาก่อนเครื่อง
แม่อยู่ญี่ปุ่นกินดิบ
ฮุกเลย
อืม
มาเยอะแล้วไง
อืม
อ่าโอเค
อ่า
อ่าถ้าเธอพูด
ไม่ค่อยกินสุกไง
เหรออ่าโอเค
อือหือ
ขอ
อืม
ดู นี่ขิงนะครับ
นี่ก็มีขิงอ่ะขิงใส่บะแดง
อ่าหอมขาวหอมแดง
อืม
จะใครบดใส่เลยนะครับหน้านี่เพราะมันแข็ง
กินมาได้คล้ายๆคนเดียวนี่
ไม่นะ
ตั้งแต่เขาไม่ใส่เนาะ
ไหน
เออบางบางเจ้าเขาใส่เนาะ
ไม่ถ้ามันเป็นหน้าฝนน่ะมันมัน
หน้า หน้าฝนได้
อ๋อ
จะอ่อนมันจะ
มันจะนิ่มเนาะมันจะอ่อนเนาะ
อืมนิ่มแต่อันนี้มันแข็ง
อันนี้มัน
อยู่ที่เขาซอย
อืม
อืม
เขาซอยอ่อนมันก็เอา
อืมอืมละเอียดนะโอ้พักเหรอว่าถ้าเราอุ้ยมันกลับเนี่ยเมียกินหมดเลยนี่
ไม่เอาแก้วมันเนาะ
ต้นหอมผักชีครับ
แก้วมัน
อ่าผักไผ่นะครับกับอัน
ใส่หัวหน้าสัน เนื้อเราเนี่ย
อะไรอย่างเหรอ
เออใส่นี่นายอ่ะ
หอมด้วน
อ่า
นี่นี่ใส่น้ำแข็ง
เออน่าใส่มาลุ้นกันก่อนเออ
ใส่แก้วนายนะ
ส่วนน้ำซุปก็มาแล้วนะครับนี่นะอืมสุดยอด
เอาหยุดไว้ให้มันหน่อย
เออเออ เออยุดใส่คั่ว อืม มาโอเคจัดแต่งให้เรียบร้อยนะครับเครื่องเคียง ผักพร้อมนะครับอืม
แต่ว่าไป กาดมีนกเป็ดไข่อ่ะ
ใบมะกรูด
นะขนาดไหนอ๋อ
สุดยอดล้ำมันล้ำมันปากสะเด็นวุ่นวุ่นซื้อมากี่อันกี่อันกับลูกมัดก่อนมาแต่งหน้าไหมก่อน
ถ้าดาไม่ไผ่มาถ้าดาไม่ไผ่มา
เจาะหน้าไหมใส่
มันมันไม่
น้ำไม่น่ะคงทน
เนาะ
ธรรมดามันหักเลยนะ
น้ำไม่เลย
เออก่อนเนอะ
ไม่ดูเนอะไม่
ลืมเลย
แล้วก็
ดู
เออเจาะหน้าไหมใส่
ทำไม่ดำไม่ดู
อ่า
อ่ะก่อนอ่ะนี่เครื่องเคียงโรยไป
โอ้มันจะพูดหลังอะไรฮะมันจะพูดหลัง
ดู
อันนี้ก็หักอ่ะ
โห
อันนี้ก็แตกไอ้ก้อน
นี่นี่รู้รู้
ใส่ได้ละ
แย่คือแล้วเนี่ย
อ่า
ฮะ
ใบมะกรูดพริกแห้ง
เหมือนกันนะกันมันก็ลงต่อเหมือนกันนะเนาะ
ไม่ใจ
เออเออ
เป็นล็อก
เกินไปไอ้ก้อนไอ้มันใหญ่แห้งแล้วไป
ในภาคเขา
โอ้ธรรมดาหรอกกุ๊ก
มา
โอ้
มัน
นี่เนาะ
ก้อน
จะมัน
โอเค
จิ้มหน่อยก้อนจิ้มหน่อย
มือ
อืม
ก้อนเพราะว่ากุ๊กเพราะว่าถ้าผ่านกุ๊กก็โอเคละ
ก่อนจิ้มก่อน
อืม
อืม
ได้ไปยังไปยัง
อืมมาอ่ะน้อง
ติดตาม
นะครับมันเนอะมันได้ขอจิ้มก็ได้ลาบเนี่ยลาบปลาปลาอย่างครับ
จิ้มกันเหรอ วันนี้ครับลำมีลำ
ปลานิ้นเนาะอ๋อ
อ่
มีเนาะ
ขอบคุณนะมันได้กุ๊กกรมาช่วยขอ
านี่ออกทีวีเหรอ
เอออุปกรณ์มา
ลองจิ้มสักกำนะครับนะรสชาติจะได้
ครับ อืม
เรียงเรียงลำดับคนกิน
อืม
อ่าอ่าเดี๋ยวก่อน
อืม
นี่เครื่องเคียงเครื่องเคียง
เออแล้ว
อืมเสียงละ
เดี๋ยวก็ลองชิมดูดิ
นี่นี่นะ
อืม
ใบมะกรูดอย่างเงี้ย
อ่าดาราดาราใหม่ลองชิมดูดาราใหม่ลองชิมดู
อืม เอารอคั่วก่อน
อืมอืม
คั่วกัน
อืม
สุดยอดครับลาบปลานิ้นครับอันโยโกะ
อ่า
โย
จิ้มสักหน่อย
ลองชิมดูไอ
อ่ะเอาไปเยอะจิ้มหน่อย
อย่างค่ะ
<laughs> ยัง
จิ้มเลย
ยังรอคั่วก่อน
เราคั่วกัน
อ่ะคั่วกันอ๋อลวกคั่ว
ป่านนี้นี่ป่าลาบป่านี่แนะนำเมื่อคั่วน้ำนะครับอืม
อ่า
เดี๋ยว
เอาอุ้ย
อ่ะอันอันนี้ไป
หมายหมายโค่นนะจริงไหม
คนเหมือนกับพวกพวกกันล่ะ
ได้จำเตออัน
อ่ะ
มันกินได้หมด
ช้อน
เออน้องเบา
ส่วนตัว
อืม เอาพริกแห้งให้แม่นไอ้
เดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยว
รับรอง
มันจะได้ใส่
ปะโถ ของงอมเลยก็
ไม่ต้องจับกินเลย
เออ
เอาเลยเลยเอออีกา
จับกินเลย
เอออ่ะ
เออ
อืม
เอ้าเราเบิด
เหล้าเบิด
จับพี่ก็เห็นเลยกินเลย
เออ อือหื
อืม
อ
จับมาได้ละ
นี่ก่อน
อืม
นั่นเฮ้ยก่อนเราไปแต่ก็ยัง
ล้ำขนาดเลยครับสุดยอดครับ
<laughs> เป็นอย่างไร
หวานท่าน
ครับนี่ไอ้เบาโอ้นี่ยังเมี่ยงเลยกะ
มีพักพิเศษครับ
อืม
อ๋ออันนี้เป็นผักดอกปุ
พักดอกปุครับ
แม่ก็
แม่นแม่น
อืมกับได้
พัก
ถ้าที่บ้านห้อง
ไอ้อันนี้มันใจการพักหมู่วัดหรือว่าพักหมู่
เขาเพชร
อ่าพักตึ
พักตื้ออืม
เพิ่นเอาไว้ให้หมูกินเนาะแต่อันนี่เฮาฮู้แล้วว่าโอ้มันอย่างมันลำแตะลำว่าเอามาห่อ
ผักตื้อผักตื้อ ผักตื้อคืออย่างบางทีคนกรุงเทพจะโหน่ะผักตื้อคืออย่างอ่ะ
อ่าพักพักดอกปุ
ดอกปุ๊
พักดอก
อธิบายด้วยภาษากลางผัก
เมือง
ภาษากลางไม่มี
ดอกพุกคืออย่าง
เพราะว่ามัน
อืม
คืออะไร
เป็นพักทางเหนือ
เออทับซับไปเลย
แม่นแม่น
ถ้าเอา
อืม
ทับศัพท์คืออะไร
ห่อลาบป่านี่มันจะ
อืม
อ๋อมันมีกะ
ลำ
ครับ
ครับ
ภาษากรุงเทพมีกะ
อืม
กินมันจะออกคิวๆน้อยเนาะมันก็พักนี่
ประกาศ
เพราะว่าทั้งภาคกลางก็มี
อืม
ได้ก็ไอ้
อืม
ฝีมือน้องกอนี่สุดยอดเหมือนกัน
ฝีมือ อืม
อืม
ปัจจีแรงที่ไทยทอด
เอ
วิชาเฮือเนาะ
เอาแล้วอันนี้แม่ก็เปิดกิจการก็เปิดคือนี่เปิดอย่างก็อันนี้มาเปิดการร้านอย่างก็ขายอย่างก็
ไอ้ก่อนวิชาดีกว่า
หา
อ
กิจการอ่ะ
อ๋อไข่ลูกไข่ลูกจีนอย่าง
อ่า
ขายอย่างก็
นี้มันก็
ขายไส้กรอกอีสานครับ
ครับ อ๋อ
ก็อีสาน
เออ
แกกำลังอ่า
อยู่ข้างกาดติดกาดบ้านเรา
พอดี วันนี้มีภารกิจก็เลย
ค่าการบ้านเรา
อืม
ครับ
หยุดไปหนึ่งวัน
เอฟซีเอฟซีลูกยังของมากับแวะอุดหนุนไอ้ผมได้นะครับ
อืม อ่านะครับเนอะ
ครับ
อยู่ติดกาดทันเลยนะครับ
อืม
อ๋อเชิญเชิญเชิญครับ
อื
รู้ได้แต่
ม
ยินดีเป็นอย่างยิ่ง
ได้แต่ได้แต่ได้แต่
นั่น
ครับ
มามาแต่ละ
นะครับอืมเจ้าของบ้านแก่นนะครับติดไก่มานะครับเนาะ เออนี่ครับ
อืมก็ดูแลดีแล้วละทุกคนเท่านี้นะ
นี่ครับ อืม เวลาคั่วนะครับเขาก็เอามีใส่ไม่รู้มันจะได้ล้ำ
อยู่ข้อมูลน่ะ
เอานี่ตัวนี่ตัว
ตอนนี้แกยังมึนอยู่แกยังบอกเข้าใจอยู่
เออไว้มันสุด อ่ะ โอเคมา
เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้แกจะเข้าใจเอง
อ่ะ
จิ้มหน่อยจิ้มหน่อยอ่ะน้ำจิ้มมันน้อยเนอะ
ให้โยโกะจิ้มมาก่อนอืม
อ่าจิ้มให้หน่อยละอ่
อ่าจิ้มมาก่อน
อ่า
า
อันนี้พริกซุปมันหวาน
ตัว
ขนาดลูกลูกจากญี่ปุ่นมาละ
อืม อืม
เออจิ้มให้หน่อยจิ้มจิ้มตักใส่ปากเถอะ
เออ
มันหวาน
โอเคอ่ะ
อ่าโยโกะจิ้มมาหน่อย
อ่าชิมชิมอ่ะชิมชิมเป็นพิธีว่ามันล้ำสักเท่าไหร่อ่า
อืมอืม อ๋ออืม
มันลำสักตะไดเนาะ
บ
มาลอง
นี่เป็นพัก
มาลองพักอันนั่นกะดอกปูกะ
อ
อันนี้เป็นพัก
หยอดคอข้างนี่
อันนี้มันผักอะไรนี่
พักมันปลา
มันปลา
มันปลาอ่ามันปลาชื่อ
อ๋อมันปลา
ครับ
ชื่อเมืองมันชื่ออะไรนะ
ปลาเกลือ
โอ้อันนั้นมะแขว้ง
บ่แป้ง
อ่าบักแข้ง
หรือมะเขือพวง
มันแป้ง
อ่าลองจิ้มพอ
เกลือพวง
อ๋อนี่เป็นฐานะตะเกียบนะครับ
ตะเกียบครับ
เพราะว่าผลลูกปุ่นมานะครับเนาะ
พ่อเป็นมาจากยูนานเออกิจการ
ดูดูดูการคีบ
อ่า
อืมน่าจะร้อนน่าดูนี่
ไอ้ยันดูการคีบ
อื
อืม
ดูการคีบเดี๋ยวเดี๋ยวสังเกตดูดิ
มอืม อ่า
มันจะคีบจะเก็บเหมือนเขานะ
มือมือ
อ่า
เอ้าดูดูดีดีเดี๋ยว
มือ มืออาจจะสั่นๆน้อยครับเนี่ยมันเป็นอย่างนะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อืม
เดี๋ยวไอ้ยันยันเธอเธอเธอ
อืมเดี๋ยวก่อน
เด้อ
อืม
เดี๋ยว เดี๋ยวเปิดเลยด่าเดี๋ยวก่อน
อืม
ยอดล้ำขนาดเจ้า
เออ
เอออีกอะ
ไอ้โน
พักพัก
อืม
อืมผักวิตามิน
นี่รับรองเลยนะครับอืม
ดูสังเกตดูมือมือเก็บคีบตะเกียบเดี๋ยว
อร่อย
อืม
อันนี้หน้าตัวโชว์เออนี่ตัวโชว์เดี๋ยวขวาง
ตะเกียบเออเออใช่ใช่ใช่อันนี้อันนี้
กินยังไง
อันนี้ตัวเป็นเป็นอันนี้ต้นตำรับเหรอ
อ่าไม่ใช่ดูดูดีดี
แล้วบ่ใช่
อ๋ออีกคำอีกคำ
ดูดีดีสังเกตดีดี
อ๋อ
อีกคำอีกคำ
สังเกตดีดี มันเหมือนปลานกกระสา
กินหอยครับ
เอ้า
ปากเอ้นกปากหางอ่ะ
โอ้เจนกมาหาครับ
แผนอย่าไปนี่กะไป
นก
เออ
นี่เดี๋ยวกะเปิดกำลังอาจจะ
ภาษา
เนี่ย
โอเคโอเค
คลีบเออว่าใช่เออ
เออ
เจี๊ยเจี๊ย
โอ้โห
อืม
ได้ก็ครับ
คีบพริกอีกหน่อยอร่อยสุดๆค่ะ
โอ
เออเอาเอาจริง
้
โอ
โอ้
สุดยอด
ก็ดีต้องเชิญมาทุกครั้ง
แล้วไหนเนี่ย
เนาะ
เห็นก่อน
กินได้หวานมาก
เชิญค่ะเชิญอร่อย
เออเชิญครับเชิญครับเออ
เอ๊ะ เป็นใจไป มือมือสังเกตมือตะเกียบกัน
เป็นอย่างสั้นก็ว่าอย่าง
อันนี้ก็โอ้โหเนาะ
เออเออโอเค
เอาของเทสเอา
มา
อืม
เออ
นี่บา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 ผมมาบาออกทีวี
โอ้มันได้ออก
พี่
อ่ะก่อนไหนกำละออกเหย
เอ้ยเนี่ยเนี่ย
เอาเอาเอามือกุ้งกำมือกุ้งมือกุ้ง
มันมาได้ละกุกเขามันได้ตบโต๊ะโชว์นี่มัน
เนี่ย
กุกจิ้มมันนะกะกิ้วจิ้ม
อืม
อืมที่อร่อย
แล้วกะอ่ะมันอันนี้กะ
อันนี้อันนี้อันนี้มันอันนี้ตัวโชว์เออ
อันนี้ทิ้งไปละอันนี้มัน
ถ้ามันทุกมัน
เออ
กระตกไปละ
เออ
อ่าใช่
อืม
ที่พริกอร่อย
พี่
อืม อืม
ดูสังเกตตะเกียบมันจะจีบมันจะกีบมันเท่านะเออเดี๋ยวให้มันโชว์เราต่อไปก็ได้โชว์ไฟต่อไปก็ได้
อืมอืมอืมหูละหูละอืม
ใช่แต่เกียบคนละลาย
เออต้องอีกอ่ะ ยังไงก็มันก็ยังไงไอ้
เอาหางกับหัวใส่ติดกัน
จวดไปได้
โอ้เออ
เอ
นี่กล้า
เออ
กุกก้อน
อ
เข้าใจก็
กว่าน้อยหน้าจดไป
เดียวกัน
อืม
สองเม็ด
จะจับดีกันนั่นนะ
พี่น้อง
อื
สังเกตมัน
ม
มันเขียบตะเกียบบ้านเราจะเขียบตะเกียบอีเออ
เทียบตะกี้
ถูกต้องถูกต้องอันนี้บะเนี่ยบะ
เออเออผมเออเอา
อร่อยนะ
หายอ่ะ
เขียบอี
วะ คือ
อืมอืมอืม
เออ
บาดคอเหรอ
โอ้โหดีว่าทานเนาะสุดยอดนะครับ
เนี่ย
อันนี้แถมหนึ่งเมนูนะครับเนอที่ไอ้กรผลมาแนะนำนะครับ
อันนี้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 คืออันนี้อันนี้ต่อไปเป็นไฟต่อไปก็ได้อ่า
เออ นี่น้ำซุปกันไล่นะคุณนายชิมน้ำซุป
อืม
วันนี้ปรากฏ
ดีจ้ะ
อืมอืมอืมใช่
โอ้
อืมกับนี้กับนี้อืม
อ่
สุดยอดสุดย
จ้า
า
อด
จากไหหลำ
อ่าให้อ่าให้ลำอ่า
อ่า แต่น่าแต่น่าทักสายเดียวเนอะ
อ่าอ่า อ่าเราเลย
เอมาละ
ไม่ใช่
เอาอะไร
พี่คิดนี่
งั้นเอ๊ะกินละปะ
มามามาจิ้มปลาลาปลาก่อนลาปลา
เออ มา อืม
ลาพวกกับมอ
โอเคนะครับวันนี้
คือ
ขอบคุณกุ๊กกอนเนอร์ขอบคุณไอ้สันด้วยนะครับมานั่งด้วยกันนะครับ
ครับผม
อันนั้นก็ต้องขอบคุณละ
สองคนเหรอ
เดี๋ยวนี้ดาราคนใหม่ละ
ได้ไปคนละก่อน
ขอบคุณน้องโยโกะเนาะนะครับ
เดี๋ยวเรื่องก็
กองนะครับ สถานที่เจ้าของสถานที่
มีภาพนั่นนะเดี๋ยวไปถ่ายอันนี้ซะหน่อย
เจ้าของสถานที่หันหน้าหน่อย
กอง
ถ่ายสี่จุดศูนย์ซะหน่อย
เจ้าของสถานที่
ครับยังมา
เออขอบคุณสถานที่
กี้กินแล้วอยู่นะอ๋อครับวันนี้ก็ขอบคุณที่รักวันนี้นะโอ้ยเพียงน้องมาเนี่ย
จิ้ม อืม อ่า
เอาของแทน
บอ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 ออก
ไอ้บอยอยู่เลย
อ่า
โอเคนะครับเออเดี๋ยวคลิปหน้ามีอย่างแนะนำผมคอยติดตามนะครับเออเขาไม่
เออครับวันนี้หอมตอมม่วนกันครับอืมชีวิตคนบ้านนอก
วันไหนเดี๋ยวเขาที่ธุระเขาเกิดมาเนี่ยกับเข้ากันตีหลังห้องนี่นะครับกินข้าวกับปีกับน้องเนาะ
อืม
นะครับในความสัมพันธ์อันที่ดีนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าไม่อย่างแนะนำผมคอยติดตามนะครับเนอะ
อะไรอะเนี่ยขีบอะไรเนี่ย
อ่า
แน่
ครับ
บัดแล้วแต่เนาะ
จะเออ
อ่า
เราตะเกียบได้เนาะ
ไม่ใช่
แล้วแหละแล้วแหละ
เออเริ่มอะไรก็ตะเกียบ
อย่าไปแตงอย่าไปแตงตากันนะ
โอเคครับ
ไม่ใช่
อ่าเดี๋ยวขอเชิญน้องโยโกะมามันๆเนอะ
เออ
เจ้ายินดีเจ้า
มาออกมาช่องนะ เออเลยเลย
มันจะพูดเรื่อง
โอเคนะครับวันสำหรับวันนี้ไว้ตัวอีกกันครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม
อ้าว
ครับ
ครับผมอืม
แล้วเนี่ย